ผมพาทุกคนมาดูนี่นะครับ นี่คือรถเครนของเขมร มันมาวิ่งดูลาดเลาที่ทมอดา ที่คุณกันจอมพลังและนยของเราวางตู้คอนเทนเนอร์ ในคลิปนี้นะครับ มันก็มาดูลาดเลาเหมือนกับ คนเขมรหลายๆคนนะครับ ที่มาถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ มันวิ่งตามเส้นทางนะครับ ทุกคนคิดว่ามันจะกล้าเอาออกไหม ผมว่าไม่กล้าหรอกครับ เพราะว่าอะไร ถ้ามันกล้ามันต้องมีคนสั่งคนที่ใหญ่ที่สุด นั่นก็คือพ่อไอ้บอย คนนั้นน่าจะสั่งได้ แล้วก็นายกรัฐมนตรีของเขาฮุนมาเน็ต นั่นนะสองคน ที่กล้าจะสั่งเอาออก แต่ จะมาทำโดยพลการแบบนี้ มันจะรับผิดชอบไหวหรือเปล่า ถ้าเกิดมันมาเอาออก แล้วมีเหตุปะทะกันขึ้นมา มันจะรับผิดชอบยังไง เกิดมีทหารเขมรต้องตุยเพราะการปะทะ จะรับผิดชอบไหวไหมครับ ผมคิดว่านะ มันแค่วิ่งมาดูนะครับ และอีกอย่างตู้คอนเทนเนอร์คุณกันจอมพลังก็ บอกว่าเอาโซ่ล็อก ทุกอันติดกันหมด ถ้ามันจะดึงออกนี้ไปเป็นแถวเลยนะครับ ยากด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันไม่กล้าครับ มันแค่มาดู